ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ เดี๋ยวมาทำกับข้าวนะตำมะละกอนะคะ
จ้า
รอบ่าวมืดนะคะ
สวัสดีจ้า โอ้ยพันกว่าคนขนาดภาษา เนี่ยของข่อยนะพันกว่าคนเด้น่ะ
บ่ปาโท
สุดธรรมดาบ่น่ะ
บ่ธรรมดาตัวนี้
ถ้าเห็น YouTube มากก็มีเทื่อดีเทื่อเดียวเด้อ ได้หลายบ่ ที่พันกว่าคนนี่นะ
ได้การได้การ บ่ต้องหนีจากครัวดอกเจ้าค่ะ
ตรงนี้
<laughs>
โอ้ย เพราะว่ากันไปล้างห้องน้ำกันยังบ่ได้ไปอยู่
มาเทื่อละพันป่านนี้บ่หนีละ
โอ้ ยมาทีละพันนั่นบ่ได้ไปซะแล้ว เชฟเขาว่าปอกฟักทองไว้แรงที่แกงฟักทอง มะละกอกับย่ำไว้ว่าซั่นย่ำทุกอย่างอีก ก็เลยสิบ่ได้ไปไสแล้วบัดนี้
บ่ได้ไปไสล่ะ
เออ ห้องน้ำนี่ก็คือสิเป็นมื้ออื่นพุ่นล่ะ คือสิเป็นย่ำใดก็บ่แน่
ลูกผู้ใดหลานผู้ใดเนาะ
แล้วแล้ววะ
บ่ทันได้แล้วล่ะ พักเที่ยง
แล้ว แล้วนะมันสิได้แล้ว
พักเที่ยงพักเที่ยง
อย่าจบแม่เฮ้ย แล้วว่าจ้ะ
ยังบ่หลาย
แซ่บ
ห่านห่านอย่ามาย่องกิน
มามามาพี่น้องมา
อย่ามาย่องกิน
นี่นี่ตำบักหุ่งแซ่บคัก
ยินอยู่บ่อย่ามาย่องกิน
แม่ดา มังหุงอันนี้มันเหลืองแล้ว
ทำไมบอก
เออเอาไหม
ได้เลย
อันเจ้าจะให้ข่อยไปเอาหรือเจ้าจะไปเอาให้
ไปที่ไปเอาให้
เจ้าบ่ไว้ใจข่อยแม่นบ่
แมน
ว่าซั่นข่อยสิตัดต้นมันลงอะเด้
แบกมาเบิ่ง
แม่ค่ะ
ลองเบิ่งตัว
เดี๋ยวข้อยสิไปปีนขึ้นแล้วก็ตะลูดลงปีนขึ้นแล้วก็ตะลูดลงสักหาเทื่อสักก่อนข้อยจังเก็บ
อันนี้มันเตี้ยอยู่พูนอยู่หลังสวน มันสูงมันสูงเราปลูกได้หลายปีแล้วแต่ว่ามันสูง ว่าหยอกเล่าว่า ตอนนั้น ตอนเช้าเนี่ยเขาไปตัดต้น ไอ้นี่ลง ต้นผักแค่มันก็ปลูกนี่ เงินว่ามันสูงสูงว่าซั่นลงตัดลงเลยว่ะ ตัดลง ลงปลูกไม้ ปลูกกระจายปลูกไม้
แม่ครัวทำกับข้าว
ต้นแค่ตัดเลยไปอย่างคุณ
กำลัง ภาษาเอาข้าวขาวนี่
ก็ได้ต่ำหรอก
อันนี้บ่
ตัดทิ้งอยู่เออ
ฝรั่งก็มาบาดนี้
แต่ลูกสาวตัดต้นนี่ละตาย
บ่ได้ฝรั่งเที่ยวมาหาดู
ฝรั่งก็มีบาดเทื่อนี้โอ้ยฝรั่งก็มาดอก
ได้ก่อน
ฝรั่งจ้างพิเศษเลยมาอยู่ครัวนี่
ป้าขอบ่ได้เว้าเล่นเด้ออลีได้นี่หานะ
ฮะ
อลี
เอาอาลีก็ดีใจนำ
จ้า
ก็จังว่าบ่ให้เจ้า
สวัสดีนะคะคุณ
หนีจากครัวอย่างว่า
มณิกา บ่ให้คนนี้จากขั้วว่าซั่น้
โอ FC อยู่เป็นหมู่หลายปานนี่
โอ้ย ขอบคุณนะคะค่ะสติกเกอร์กะ ปิ้งปิ้งปังปังมาหน่อยเด้อ ขอบคุณหัวใจ บัดนี้ก็ นี่เด้นี่ค่ะ แตงคุณได้เอามาแตงนี่ ฮะ ไม่อ้อย มักแตง บ่ผู้ใดเอามาสิ
แต่งแต่เมื่อวานนี้หรือเปล่า
บ่เด้แม่อ้อยมันมีคัดเบิดแล้วเด้
บ่
<laughs>
คอยมืด เอิ้นลุงเสือมาเด้อตำแล้วนี่
นี่เด้อ ฟักทอง คิดว่ามัน
แซ่บคือเก่า
ฟักทองฟักทองไม่ใช่มัน
เจ้าหนาวเลยเด้อ
นั่นแม่นบ่
ไว้ถึงได้เลย
มันเสียนั่นหรือบ่ ฮะมันสิเน่าหรือบ่
อันใด
อืม เขียงตรงนี้
นี่ค่ะ FC แซ่บคือเก่านะคะปลาร้านัวลุงป้าปลาร้านัวนะคะ
ไปหาเขียงก่อน
เดี๋ยวไป กินข้างนอกนะคะ กินโลดเดี๋ยวเรากลับมา
มันก็นะพี่น้อง ฮะ ไม่ค่อยอยากกินข้าวเที่ยง
ไม่หิวไม่หิว เมื่อวานบังคับเอา จ่าเอ็มไม่มีเพื่อนกิน
แล้วทำนาแกกินบ้าง
ไม่กินอะไรตอนเช้าไม่กินเด้งทำงานกินข้าวเที่ยงทีเดียว ครับ ไม่แซ่บก็ลองเบิ่งเนาะ กินโลดมื้อเดี๋ยวเราก็มา
มืดมะละกอมันกำลังออกลูกมันมืด
แล้วมืด
ไว้มืดออกที่หลังหนูเอง ไม่กำลังออกลูก
พร้อมกันกินนะ
ฮะ
ล้นกระติกเลยอ่ะ
เอามาลุงพันธุ์
เออ มาแม่
มา
ผัดผักเผาเด้ เออวันนี้เหมือนฝนจะตกเนาะ
แต่ฝนตก
ก็มันขึ้นหนาวอีกแล้ว
โอ้ตก
ยักหนาว
หนาว
ไม่มันจะตกแต่มันตกไม่เยอะ
ไม่ตกฝนอันนี้มันเป็นลมไม่เฉย
ยักหนาว
เพิ่งจะเข้าหน้าหนาวเนี่ย มันพาตกไปตรงไหน ทานคนมากันพูด งามงามมากไปเลยโปรแกรมนะ
ไม่เผ็ดอ่ะ ไม่ได้ใส่พริกเนาะ สี่เม็ด จ่าเอ็มเนาะสู้ตาย เมื่อวานเอาจนหมดเกลี้ยงเลยอะ เปลือกมะกอกก็ไม่เหลือเมื่อวาน ไอ้ไก่ป้อม ป้อมมาทีหลังย่ามาแม่ ย่าลูกชายจะให้บอก บริยามจักเม็ดเลยบอก
ว่ากำลังเหยียบอยู่
ตอนนี้เที่ยงป่ะเที่ยงมันจะได้เข้าป่ะ
นี่เงียบไว้
ที่จะเยี่ยม
เลี้ยวที่มือเด้
มันจะไปไวก็ไว
คนหลายก็ได้เยี่ยมจ้า
ไม่มีคนก็ไวนะไม่นะ
ตามคิวแล้วเนาะไปเวลาคิว
แล้ววันที่ภาษาไปคนเยอะไหม
ไปบัตรคิว
หนูไปบางวันก็เจอ
ไปดินจะเที่ยงละเมือง
วันที่ไปเอาภาษาแต่มันเป็นวันเยี่ยมญาติข้างในด้วยเยี่ยมพิเศษด้วย
คนก็เยอะ
คนเยอะปุ๊บแล้วเขาเยี่ยมข้างในไงเขาไม่เยี่ยมอันนี้
ป้าเพื่อนกินข้าวเนี่ย มาเนี่ยมากินข้าวมามา
เหมือนวันนั้นแหละที่เราไปเจอนักร้องอะไรว่าที่เรา เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมาเสถียรทำมือ ค่อยไปเจอเสถียรมาทีนึง
อาป้า
นั่นแหละหน้าฝานั่นแหละ
ภาษา ขากล้องเจ้าก็เป็นวันนี้เขาว่าเรามาตังพัด
มันตั้งบ่ได้ของข่อยน่ะคันบ่อันนั้น
พี่เขาก็จะพังแล้วบัดนี้ เราไปอยู่ซื่อๆอีกยายนี่
ทางหยาตัวมาเมื่อกี้นี่ก็ถามพระเจ้าเขาอยู่นี่
โอ้ยไม่ว่าเขาก็ตัวเลยน่ะเป็นพังแล้ว
ตั้งไว้เลยภาษา
บ่ต้องตั้งตั้งบ่ได้ พี่เขาก็จะพังหมดแล้วบัดนี้สบายใหญ่
นั่นนี่วะ
น้ำเจ้าได้เงินอยู่บ่
หมดแล้วซื้อของหมดแล้วเช้า
ไอ้เฮ้ น้ำเจ้าได้เงินอยู่บ่
มามี
ทำไมแอนล่ะถามเลยเนี่ยป้าโทรไปบ่รับ ถ้า
ป้าเหรอ
บ่ถ้า ไปซื้อแล้วส่งให้เขาสแกน
เออเฮียนโอนเออแล้วก็ยังบอกเฮียนโอนมาเออนี่
เมื่อกด สแกนโอนเลย ไม่มีเงินทอน
อันซื้ออันมีดสองคมมาในเด้ออย่างอันนี้บ่เฮบ ซื้อมีดสองคมมาจะสองอันภาษาเราวะ
ก็กลับมาคอยไปซื้อของ
ไป ตามผู้ อ้าวนึกว่าใคร เอามาแล้ว อยู่ไหน จำกันไม่ได้ เออจะเอามาแล้วก็ไม่เป็นเพื่อถ้าไปซื้อว่านอน อ่ะถ้าเอานางอีแอนเลยซื้อไปเลย
เออกลับมาก่อน กลับมามาคุย
กลับมายังคุย เออ ไปยังไปอันนั้นยังซื้อมากก็ได้ค่ะ ไปเติมแก๊สก่อน มาแล้วแม่เพื่อนมากินข้าวพี่
นี่แต่ผู้บ่อยากยังว่าเอิ้นกินข้าว
โอ้ยเฮ้ยโอนโอนสมบูรณ์เลย เอาเลย
ฮัลโหล
อะไรจ๊ะ